บุญคุณมันต้องทดแทนมีแค้นต้องชำระแค้น
เอ
ผมว่าคงไม่ใช่อดีตตำรวจหรอก ผมคิดว่าพฤติกรรมเหล่านี้ผมก็รับไม่ได้ตำรวจเองก็รับไม่ได้ นะแล้วประวัติของท่านก็ไม่ไม่ไม่ดีนักเท่าที่ผมตรวจสอบและรายงานมานะเพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปขยายความให้กับกับเขานะ เขาก็คิดอาจจะคิดในในมุมของ ของอะไรล่ะ ที่ไม่ค่อยสนใจกฎระเบียบนะผมก็เสียดายเขาเป็นตำรวจมาด้วยซ้ำไปนะ กิริยาอาการท่าทางมันไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เห็นว่ามีคดีอยู่หลายคดีหกเจ็ดคดีมันอาจจะยิ่งพูดยิ่งคดีเยอะก็ได้ นะดูถูกดูหมิ่นเจ้าพนักงานดูถูก ผบ.ตำรวจดูถูกองค์กรตำรวจ เดี๋ยวเนี่ยผมพูดออกไปเดี๋ยวก็มาดูถูกผมอีก นะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ท่านอ้างว่ามันเป็นเกมกรรมความลับของคนคนนี้มาบอกนะส่งมาที่ไอ้ความลับที่ว่ามันอะไร นะผมก็จะให้ผู้ที่ถูกกล่าวหานั้นเข้ามาชี้แจงว่ามันใช่หรือไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ก็โดนอีกนะ ก็ต้องตรวจสอบหาข้อมูลหลักฐานชัดเจน ผมยืนยันว่าไม่มีใครมากดดันเจ้าที่รัฐหรือกดดันรัฐบาลได้โดยเด็ดขาดนะไม่มีนะครับ
ผู้กำกับผมรู้จักผู้กำกับผมรู้จักผู้การ
ค่ะ อา อันนี้ก็น่าเชื่อถือยิ่งไปกันใหญ่
เห็นไหม อ่าใช่ไหมหรือว่าทหาร
ค่ะ
นะหรือว่านักการเมือง
อา อันนี้ก็ดูแบบน่าเกรงขาม
หรือว่าพ่อค้าใหญ่เห็นไหมครับอ่าหรือว่าข้าราชการปลัดคนนั้นกระทรวงนี้นายอำเภอไปยันถึงผู้ว่าอ่า
ค่ะนายทุนอืม ค่ะ อันนี้คือข้อแรก
อันนี้คือเอกลักษณ์ของผู้มีอิทธิพลมักจะอ้างอยู่แล้วล่ะครับว่ารู้จักผู้หลักผู้ใหญ่